ซาบ้าฟุตบอลชิตแชท เรามาดูเหตุการณ์ฟุตบอลสำคัญเร็วๆนี้กันเถอะ เมสซี่มาจีนอีกแล้ว ใช่คุณได้ยินถูกแล้ว เมสซี่จะได้เห็นแพนด้ายักษ์ในครั้งนี้ หลังจากสิ้นสุดฤดูกาลของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ อินเตอร์ไมอามี่ก็พลาดรอบคัดเลือกของ MLS ตามรายงานของสื่อ พวกเขาจะเดินทางไปจีนและญี่ปุ่นเพื่อทัวร์ในช่วงต้นเดือน 8 พฤศจิกายน ตามรายงานจากข่าวในโซเชียล ทีมฟุตบอลเฉิงตูจะนั่งที่สนามฟุตบอลฟินิกซ์เมาน์เทนเพื่อเผชิญหน้าครั้งประวัติศาสตร์กับไมอามี่หวังว่าแฟนๆจะส่งเสียงเชียร์สำหรับทีมเฉิงตู และคิดว่าตัวเองจะสู้เมสซี่ได้ อย่างไรก็ตามราคาตั๋วสำหรับเกมนี้กลับมาสูงขึ้นอีกครั้ง ฉันสงสัยว่าในเฉิงตูจะรับราคานี้ได้หรือไม่ หลังจากที่พูดเรื่องนี้แล้วความสนใจของเมสซี่ก็เปลี่ยนไปอยู่ที่5ลีกหลักผู้รักษาประตูลอนดอนประกาศอำลาวงการโดยไม่มีการบอกล่วงหน้าเนื่องจากอาการบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าราชาแห่งสแตมฟอร์ดบริดจ์จึงประกาศลาออกอย่างเร่งรีบในวัย 32 ปี โดยกล่าวขอบคุณทุกสโมสรที่เขาเคยเล่นให้หลังจากนั้นเหยียบถึงตำนานเบอร์เกอร์คิงที่ทำได้7ประตู8แชมป์ของโลกนี้ในอาชีพสโมสรของเขา เขายิงได้ 167 ประตูและ 157 แอสซิสต์จาก 623 เกม กองหลังพรีเมียร์ลีกได้ดูบอลและถอนหายใจนับครั้งไม่ถ้วน ปรากฏว่าการจ่ายบอลเหมือนกับเชลซี เขากลายเป็นนักเตะบุคคลที่ 3 ของโลกรองจากเมโล แต่น่าเสียดายที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บที่สนามกีฬาซานเตียโกเบร์นาเบว จึงทำให้ไม่มีแชมป์ทำประตูอีกแล้วขอให้เขาโชคดีกับอนาคต